เรียนท่านประธานสภาที่เคารพ ผมพงศธร ศรเพชรนรินทร์ ผู้แทนราษฎร จังหวัดระยองอำเภอแกลงอำเภอเขาชะเมาจากพรรคก้าวไกลครับ ท่านประธานครับ เรื่องน้ำมันรั่ว ครั้งนี้ผมจะไม่พูดก็ไม่ได้ครับเพราะว่าผมติดตามปัญหาของพี่น้องชาวประมงจังหวัดระยองมาอย่างต่อเนื่องครับเรื่องนี้กระทบต่อพี่น้องชาวประมงอำเภอแกลงของผม กระทบต่อพี่น้องชาวประมงทั้งระยองรวมไปถึงธุรกิจประมงต่อเนื่อง พ่อค้าแม่ขายชายหาดผู้ที่ทำธุรกิจการท่องเที่ยว โรงแรมรีสอร์ท บริษัททัวร์ต่างๆเดือดร้อนกันมาหลายปี ดังที่ทราบกันดีครับ ที่ระยองบ้านผมเนี่ยเจอกับปัญหาน้ำมันรั่วครั้งใหญ่ ปี56ก็รอบนึง ปี65ก็มาซ้ำอีก แล้วผมก็เคยพูดไปแล้วครับว่าความทุกข์ของชาวประมงจังหวัดระยองเนี่ย นอกจากเรื่องน้ำมันรั่วแล้ว ก็มีเรื่องของการถูกแย่ง ยึดพื้นที่ทำมาหากิน ในบริเวณประมงชายฝั่ง จากการพัฒนาอุตสาหกรรมถมทะเลไปแล้ว3เฟส เจอปัญหากฎหมายประมงซ้อนทับเข้ามาอีก มันซ้ำซ้อนมากครับ อย่างดีนะครับที่เรื่องกฎหมายประมงเนี่ยสภาของเราได้มีความเห็นร่วมกันทั้งสภา ที่จะแก้ไขปัญหาโดยมีการตั้งกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาแก้ไขกฎหมายประมงกันแล้ว ผมก็อยู่ในคณะกรรมาธิการวิสามัญด้วยวันนี้ได้ประชุมกันเป็นครั้งแรก ก็น่าจะช่วยผ่อนคลายไปหนึ่งปัญหา อีกเรื่องนึงที่สำคัญก็คือวันนี้ครับ ปัญหาน้ำมันรั่วครับ ที่จนถึงวันนี้ยังไม่ได้รับความเป็นธรรม พ่อแม่พี่น้องชาวประมงยังคงต้องดิ้นรนต่อสู้ฟ้องร้องกันอยู่เลยครับ ทั้งที่ ไม่ควรจะเป็นภาระของพ่อแม่พี่น้องรัฐบาลต้องมีหน้าที่ดูแลประชาชนให้ดีกว่านี้ครับ ผมจะอยากมาเน้นย้ำสั้นๆ4เรื่อง จากที่หลายๆท่านได้อภิปรายไปแล้วครับ หลักสำคัญมันอยู่แค่4เรื่องแค่นี้แหละครับเรื่องที่1ก็คือเรื่องของการ ตรวจสอบข้อเท็จจริงที่มันจะต้องตรวจสอบย้อนกลับได้ ว่าน้ำมันตกลงมารั่วเท่าไหร่กันแน่ เราจะปล่อยให้เกิดเหตุการณ์เหมือนปี65ที่บอกว่าตอนแรกรั่ว 400,000 ครั้งที่2บอกเหลือ 160,000 ถัดมาบอกเหลือ 50,000 สุดท้ายเหลือ 47,000 หลักฐานคืออะไรครับ ไม่มีเลยครับ อย่างคลิปเมื่อกี้ครับเห็นไหมฮะ ท่านอภิชาติก็ถาม เรือที่มาถ่ายน้ำมันเนี่ยอยู่ไหน ตอบได้หน้าตาเฉยว่าเขากลับประเทศไปแล้วเฮ้ยแบบนี้ก็ได้เหรอ ไม่ได้นะครับนี่คือหลักฐานที่เราจะต้องพิสูจน์ให้ได้ดังนั้นครับเราจะต้องมาช่วยกันแก้ไขกฎหมายกฎระเบียบที่เกี่ยวข้องทั้งหมด เพื่อที่จะทำให้เมื่อเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีกเนี่ยจะต้องมีมาตรการที่จะต้องตรวจสอบย้อนกลับได้มันไม่ได้ยากอะไรเลยครับแค่ไปดูว่าน้ำมันบนเรือเนี่ยขามาเท่าไหร่ ตอนรั่วไปแล้วมันเหลืออยู่เท่าไหร่ค้างท่อเท่าไหร่บนคลังเท่าไหร่คณิตศาสตร์ง่ายๆบวกลบคูณหารมันเห็นชัดๆว่ามันจะต้องรั่วเท่าไหร่กันแน่ ไม่ใช่ใช้การคาดการณ์ และไม่ใช่เชื่อฟังแต่บริษัทเอกชนที่เขาบอกว่ารั่วเท่าไหร่ก็เท่านั้น หน่วยงานรัฐไม่มีส่วนที่จะไปตรวจสอบเลยว่าแท้จริงแล้วมันรั่วเท่าไหร่แบบนี้ไม่ได้ครับ ดังนั้นเรื่องที่หนึ่งต้องมีมาตรการตรวจสอบย้อนกลับที่ชัดเจนให้ได้ เพื่อที่จะได้ไม่ต้องมาเถียงกันว่ารั่วเท่าไหร่เอาตัวเลขที่คำนวณได้บนหลักฐานที่ชัดเจนมายันกัน ข้อที่2ครับ มาตรการกำจัดคราบน้ำมันที่เกิดขึ้น ที่ผ่านมาถ้าใครติดตามข่าวจะเห็นนะครับว่า น้ำมันรั่ว รีบเบิกสาร อะไรนะ dispersant ใช่ไหมครับ มากำจัดน้ำมันเพื่อให้มันรีบหายไปจากผิวน้ำกดจมลงสู่ท้องทะเลทุกครั้งเลยครับ แต่มาตรการอื่นที่มีการวางไว้แล้วกลับไม่ใช้โดยเฉพาะการที่จะต้องเอาน้ำมันออกจากทะเลไปให้ได้มากที่สุดก็คือการล้อมบูมป้องกันไม่ให้น้ำมันฟุ้งกระจายไปไกลแล้วใช้ skimmer ไปดูดเอาน้ำมันออกนี่คือมาตรการที่ดีที่สุดอันหนึ่งที่ จะช่วยลดปัญหามลภาวะทางทะเลเอาน้ำมันออกจากทะเลไปให้ได้มากที่สุดก่อนล้อมบูม skim ดูดออกไปที่ผ่านมาแทบไม่เห็นเลยครับ เอะอะโปรยสารเอะอะโปรยสารมักง่ายกันเกินไปดังนั้นเรื่องนี้ต้องมีการออกโปรโตคอลที่ชัดเจนในการกำจัดคราบน้ำมัน นะครับถัดมาครับเรื่องที่3เรื่องสำคัญเหมือนกันครับก็คือเรื่องที่ รัฐควรจะเป็นตัวกลางเป็นคนกลางในการออกมาดูแลประชาชน ไม่ใช่ปล่อยให้ ชาวบ้าน ตาสียายสา ลุงมี ป้ามาแกไปฟ้องของแกเอง แบบนี้ลำบากครับลำบากพ่อแม่พี่น้องประชาชน รัฐต้องมีกฎหมายที่ชัดเจนเหมือนต่างประเทศ ที่ออกแบบค่าปรับมาอย่างชัดเจนแล้วปรับเท่าไหร่ แล้วเอาค่าปรับนั้นไปชดเชยเยียวยาให้พี่น้องประชาชนอย่าปล่อยให้พี่น้องจะมาฟ้องร้องกันเองครับ ออกแบบค่าปรับให้ชัดเจนเอาไปเยียวยาและมีค่าปรับหลงเหลือเพียงพอที่จะไปฟื้นฟูสิ่งแวดล้อม ไม่ใช่ที่ผ่านมา เนี่ยครับอย่างปี65เนี่ยจนถึงวันนี้ยังไม่เห็นการฟื้นฟูที่ชัดเจนเลยว่าทำอะไรกันไปแล้วบ้าง แบบนี้ไม่ได้ครับดังนั้นต้องมาออกแบบระบบกันให้ชัด ค่าปรับที่ชัดเจนที่เอกชนจะต้องรับผิดชอบต่อสิ่งที่ตัวเองกระทำ เพื่อชดเชยให้พี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบและฟื้นฟูสิ่งแวดล้อมให้ ชัดเจน นี่คือสิ่งที่ควรจะต้องเกิดขึ้นดังนั้นสภาแห่งนี้ครับจะต้องช่วยกันแก้ปัญหานี้เสียทีไม่ปล่อยให้น้ำมันรั่วแล้ว รั่วอยู่แล้วก็รั่วต่อไปแบบนี้แล้วไม่เกิดการแก้ไขใดๆ สุดท้ายครับ ข้อที่4เรื่องที่สำคัญเหมือนกันครับก็คือมาตรฐานมาตรการในการป้องกัน ขั้นต้นเลยก็คือการป้องกันไม่ให้น้ำมันรั่วไหลอีก ตกลงทุกวันนี้เนี่ยเรามีมาตรฐานมีเทคโนโลยีที่ทันสมัยแล้วหรือยัง ในกระบวนการส่งน้ำมันจากเรือ ขึ้นท่อขึ้นมาสู่ฝั่ง ตรงนี้เนี่ยผมคิดว่าประเทศไทยควรจะทบทวนมาตรการทบทวนมาตรฐานที่จะต้องใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัยในการตรวจจับการรั่วไหลของน้ำมันและป้องกันตั้งแต่ต้นทางเพื่อไม่ให้น้ำมันรั่วไหลมากมายมหาศาลเหมือนที่ผ่านมาครับ มันต้องมีเทคโนโลยีที่สามารถตรวจจับการรั่วไหลของน้ำมันออกจากท่อออกจากระบบการส่งน้ำมันได้ตั้งแต่ต้น เมื่อรั่วไหลออกมาแล้ว เร่งยุติเร่งหยุดยั้งปัญหาไม่ให้ลุกลามบานปลายโดยเร็วที่สุด นี่คือการออกแบบมาตรการที่ควรจะต้องเกิดขึ้นเพื่อไม่ให้ปัญหาน้ำมันรั่วครั้งใหญ่เกิดขึ้นซ้ำอีก ทั้งหมดนี้ครับ4ข้อผมคิดว่าเป็นเรื่องหลักๆที่สภาแห่งนี้ น่าจะเป็นพื้นที่ที่เราจะได้หาทางออกคลายความทุกข์ให้พ่อแม่พี่น้องประชาชน โดยเฉพาะชาวประมง อย่างที่ผมบอกไปครับ ทุกข์ซ้ำซ้อนหลายเรื่อง ถึงเวลาแล้วครับที่สภาแห่งนี้จะได้ร่วมมือกันในการตั้งคณะกรรมาธิการเพื่อมาศึกษา ออกแบบมาตรการ ต่างๆเพื่อแก้ไขปัญหาน้ำมันรั่วไหลไม่ให้เกิดขึ้นอีกเกิดขึ้นแล้วก็ต้องมีมาตรการชดเชยเยียวยาฟื้นฟูสิ่งแวดล้อมที่ชัดเจนและเป็นธรรมขอบคุณครับ